กราดยิงพารากอนมีนักท่องเที่ยวจีนตายหนึ่งคน ปรากฏว่าทางฝั่งประเทศจีนร้อนฉ่าในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ชื่อว่าเวยป๋อ
เขาติดแฮชแท็กเลยล่ะ
ทั้งข่าวทั้งคอมเมนต์ระเบิดเถิดเทิง
ใช่ติดแฮชแท็กเลย
ติดแฮชแท็กกราดยิงพารากอนด้วย
เลยกราดยิงพารากอนเนี่ยแหละอืม
ไปดูบางข้อความที่ระเบิดระเบ้ออยู่ในเวยป๋อสักนิดไหมครับ ตัวอย่างเช่น
ตัวอย่างเช่น
เวลานี้
ยิ่งไปประเทศไทยไม่ได้
ไม่ได้เลย
เอออีกคนบอกว่ากระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยทำงานกันไปก็เปล่าประโยชน์เลยอืม
หมายความว่ามีเหตุการณ์ยิงอย่างนี้ยังไง
มี คนก็ไม่ไปอืม
ฉันก็ไม่ไปเที่ยว รัฐบาลไทยจะโปรโมทอย่างไร มันก็ไม่มีประโยชน์
อันนี้เจ็บปวดกว่าเดี๋ยวนี้การใช้จ่ายในการท่องเที่ยวของประเทศไทยก็ไม่ถูกเลยและการเดินทางภายในประเทศจีนยังปลอดภัยกว่า
อ่ะว่า เอา
เที่ยวจีนปลอดภัยกว่าเที่ยวไทยเอาพูดง่ายๆถูกไหมอีกคนบอกว่าบอกแล้วอย่าไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ฟังกันอีกคนบอกนี่ไงแล้วยังมาขอร้องให้เราไปเที่ยว
เอา ไอ้ยะ
เหมือนเขาเตือนกันเขาคุยกันภาษาคนจีนด้วยกันอ่ะอืม
ไอ้ยะ
อืมมีเยอะนะพี่ดนัยบางอันเจอแบบนี้อ่ะเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเขาบอกเขาอยู่เมืองไทยเที่ยวเมืองไทยเขาอยากกลับแล้วเขาบอกเขาเพิ่งมาแต่เขาอยากกลับแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้
มีการ มีการ โอ้โหไม่ไหวละ
ใช่
ไม่ไหวละคือเศรษฐกิจประเทศไทยในทีนี้เพิ่งท่องเที่ยวกับเพิ่งส่งออกส่งออกนี่กระปกกระเปี้ยเสียขาติดลบมาตั้งหลายเดือนติดลบมาตั้งหลายเดือน
เหนื่อย เหนื่อย
ภาวะเศรษฐกิจโลกไม่ดีจะขายเอาของไปขายใครมันก็ต้องหันกลับมาพึ่งเงินจากการท่องเที่ยวอุตส่าห์ฟรีวีซ่าเพื่อที่จะล่อใจนักท่องเที่ยวชาวจีนให้มาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆมันก็ทำท่าจะเยอะจริงๆแต่ทำท่าจะเยอะปั๊บเจอกราดยิง
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะกระทบแน่นอนบอกได้เลยกระทบแน่นอนความหวังจากการท่องเที่ยวไฮซีซั่นช่วงนี้มาลาย
เมื่อวานสังคมจึงเห็นภาพรัฐมนตรีสองกระทรวง
ค่ะ
รัฐมนตรีจากกระทรวงการต่างประเทศและรัฐมนตรีจากกระทรวงท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
เอาหัวชนกัน
อืม
เรียกปลัดกระทรวงท่องเที่ยวเรียกผู้ว่าการท่องเที่ยวเรียกผบตรผบตรไม่ได้ไปประชุมหรอกส่งระดับผู้ช่วยผบตรบิ๊กลานสำราญนวลมาเป็นตัวแทนไปประชุมแทนเนี่ยนะครับก็เอาหัวชนกันจะเรียกความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยกลับมาได้อย่างไร
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งตัวแทน ค่ะ ค่ะสำคัญ
เรียกความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยจากนักท่องเที่ยวชาวจีนกลับมาได้อย่างไรก็พูดกันอยู่เยอะและก็ตบท้ายด้วยการจะตั้งศูนย์อะไรนะ
ใช่ค่ะ อืม
จะตั้งศูนย์
เขาเรียกว่าศูนย์ Situation Command Center
บริหาร จะตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์ในภาวะฉุกเฉินอ่ะว่ากันไปเอาละครับเราจะต่อสายไปที่
ใช่ค่ะ คุณชนะพันธ์นะคะแก้วกล้าชัยวุฒินะคะเป็นอุปนายกและก็เลขาของสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีน
เอาเป็นว่าเป็นสมาคมที่ทำหากินอยู่กับทัวร์จีน
ไทยจีนใช่
ทำหากินอยู่กับนักท่องเที่ยวชาวจีนดังนั้นย่อมต้องรู้
ธรรมชาติ
สถานการณ์ดีที่สุด
ใช่แล้วไปกันที่คุณชนะพันธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์และก็คุณดนัยนะครับและก็ท่านผู้ฟังทุกคนนะครับขอบคุณ
ครับ ครับครับคุณชนะพันธ์เอ่อเรื่องกราดยิงพารากอนเห็นว่าทางฝั่งประเทศจีนสะเทือนมากเลยหรือครับผลกระทบมากเลยหรือครับ
แน่นอนนะครับผมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนชาติไหนคนชาตินั้นก็สะเทือนใจทั้งนั้นนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเห็นใจผู้ที่เกิดความเสียหายแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตด้วยแล้วก็ผู้ที่รับความบาดเจ็บด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับครับ
จริงๆการท่องเที่ยว หัวใจของการท่องเที่ยวคือความปลอดภัย
ครับ
ถ้ามาเที่ยวในบรรยากาศที่ปลอดภัยทุกคนก็ยินดีที่จะมาเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ชีวิตและทรัพย์สินที่ปลอดภัยนั่นก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดจริงๆบ้านเราก็เกิดเหตุการณ์ หลายต่อหลายครั้งที่เกี่ยวกับความปลอดภัยมาตลอดเวลานะครับตั้งแต่ปีปีเอ่อปีห้าหนึ่งขอโทษปีหกหนึ่งที่มีเรือล่มที่ภูเก็ตมาก็มีเสีย
ครับ ครับ โอ้ใช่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 
โอ้โฮกระทบเยอะเหมือนกัน
ชีวิตจำนวน
อืม
เออ
ใช่ครับใช่ครับซึ่งมันสะเทือนใจแทบทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวที่ดีๆมันจำเป็นจะต้องมีบรรยากาศที่ปลอดภัยจริงๆนะครับอันนี้ก็
อืม ครับครับ
ก็ต้องก็ต้องเห็นใจนะครับ
ครับ ครับเข้าใจเข้าใจ
บ้านเราก็หลากหลายจริงๆนะครับ
เข้าใจเข้าใจ คนของเราไปตายที่ต่างประเทศเราก็แหยงอันนี้เราก็เข้าใจที่นี่ขอถอดบทเรียนนิดหนึ่งสมัยปีหกหนึ่งเกิดเรือล่มแถวแถวภูเก็ตนักท่องเที่ยวชาวจีนตายกันยกลำเป็นร้อยนะฮะครั้งนั้นครั้งนั้นนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาก็แหยงประเทศไทยเขาก็หายไปเป็นปีเลยใช่ไหมฮะกว่ากว่าจะกู้กลับมาอีกที
ใช่ครับจริงๆเหตุการณ์ทั้งหมดคือเราต้องเราต้องชี้แจงความจริงนะครับด้วยยืนอยู่ในพื้นฐานความโปร่งใสซึ่งประเทศไทยก็พยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดในเวลานั้นภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องทั้งหลายก็พยายาม
อืม อืม
สื่อเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวจีนให้คนจีนได้รับทราบโดยโดยมีการทำพิธีกงเต็กใหญ่ที่ภูเก็ตนะครับในปีหกสองซึ่งซึ่งเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ก็ก็คือทำ
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ทำเท่าที่จะมีความสามารถทำได้นะครับเวลานั้นแล้วก็ปีหก
โอเคเข้าใจ
ค่ะ
สองเราก็กลับมาทำเรื่องเกี่ยวกับข้าวเหนียวมะม่วงใหญ่ที่สุดในโลกและเลี้ยงชาวจีนเพื่อ
ครับ
เพื่อประกาศให้เขารู้ว่าจริงๆเราคือความห่วงใยเขาเรามีความผูกพันกับเขาด้วยความจริงใจนะครับก็
ครับ ครับ ครับ
สร้างความรู้สึกดีๆกลับคืนมาในเวลานั้นนะครับ
ครับครับแต่
แต่เหตุการณ์ในการเกิดขึ้นในเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ยังใหม่อยู่ซึ่งช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นช่วงที่อยู่ในช่วง
ครับ
Golden Week ของจีนที่เป็นวันชาติจีนยังพักผ่อนกันอยู่เพราะฉะนั้น
ครับ
ช่วงนี้ก็ยังโซเชียลมันกำลังเริ่มนะครับเริ่มในในภาพที่ พูดในแง่ลบของไทยมากมายกำลังกำลังเริ่มนะครับยังไม่ถึงกับว่า
ครับ ครับ ครับ
ที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็เราก็ขาดจะไม่ได้เพราะสิ่งที่เกิดมาเกิดในบ้านเราจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง
โอเค โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก็ต้องเห็นใจเขาพูดก็พูดไปเราก็ต้องพยายามชี้แจงแล้วก็
เข้าใจเข้าใจ
สะท้อนปัญหาความจริงให้ปรากฏออกมาก่อนว่าสาเหตุอะไรนะครับเพื่อเพื่อเพื่อให้ความจริงให้ให้กระจ่างก่อนนะครับแล้วส่วนที่จะเยียวยาแล้วแล้วจะสร้างความสัมพันธ์ความสร้างความรู้สึกสร้างบรรยากาศต่างๆเนี่ยก็ต้องดำเนินการต่อไปครับ
ครับ ครับ โอเค โอเค ดังนั้น ดังนั้นขั้นตอนแรกต้องบอกความจริง ต้องรายงานความจริง อย่างที่สอง จึงมาถึงช็อตของการเยียวยาความรู้สึก เรียกความเชื่อมั่นกลับมาแต่อย่างแรกเนี่ยอย่าปกปิด อย่าพูดความจริงแค่ครึ่งเดียว พูดไปตรงๆเกิดอะไรขึ้น ถูกไหม
ถูกครับ
อันนี้สำคัญ
ถูกครับ
ถอดที่พูดอย่างนี้เป็นการพูดโดยถอดบทเรียนจากสมัยภูเก็ต
ถูกครับ
สมัยภูเก็ตเนี่ยทันทีที่เกิดเรื่องจีนตายกันเป็นร้อยตายยกลำเรือนะครั้งนั้นแรกๆกระบวนการสื่อสารก็มีปัญหาถูกไหมฮะ
ลำเรือ
ถูกฮะถูก
แรกแรกๆก็มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารก็คือกักกักไม่บอกความจริงทั้งหมดนะครับทำให้จีนยิ่งเคลือบแคลงจีนยิ่งไม่เชื่อมั่น จีนยิ่งโกรธหนักเข้าไปอีก และกว่าจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาให้กลับมาเที่ยวอีกครั้ง ใช้เวลากี่ปีฮะสองปีหรือสามปีฮะกว่าเขาจะกลับมาเป็นปกติ ตอนนั้นตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยเราเห็นผลทันทีเลยเพราะว่าเหตุการณ์ตอนเรือล่มที่ภูเก็ตคือตอนกรกฎาคมของปีหกหนึ่งเราจะเห็นหลังจากนั้นอีกประมาณสองเดือนก็คือประมาณประมาณกันยาตุลาเนี่ยนักท่องเที่ยวลดลดลงอย่างโคตรภาพอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ครับ ครับ
นั่นคือนั่นคือเห็นผลทันทีเลยนะครับทีนี้ต้นปีก็มีเกิดเราก็มีการสร้างกระแสกันกลับขึ้นมาใหม่ด้วยการเยียวยาสารพัดต่างๆนะครับก็ทำให้คนจีนรู้สึกรู้สึกอบอุ่นใจดีขึ้นก็เลยกลับขึ้นมาในปีหกสองค่อนข้างที่จะเรียกว่าค่อยๆกลับขึ้นมา
ครับ ครับ โอเค โอเค
ก็ก็ก็เป็นระยะหนึ่งแต่เวลานั้นกับเวลานี้แตกต่างกันเป็นเป็นเป็นอย่างมากเพราะว่าเราหลังจากโควิดกลับมาเนี่ยยังไม่ฟื้นดีเลยนะครับยังไม่กลับเข้ามาอยู่ในสถานการณ์ปกติของจำนวนนักท่องเที่ยว
ครับ ครับ ครับ
สาเหตุหลักก็มีการถูกโจมตีจากโซเชียลอีกเหมือนกันว่ามาประเทศไทยไม่ปลอดภัยมี
ค่ะ ค่ะ
เออ
การเรียกค่าไถ่มีการขายอวัยวะร่างกายบ้างอะไรบ้างซึ่งเป็นข่าวปลอมซะส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็เป็นสาเหตุหลักทำให้คนจีนเกิดความไม่เชื่อมั่นและไม่กล้ามาเมืองไทยและมาประจวบเหมาะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็
อืม
อืม
ผีซ้ำด้ามพลอยเลยนะครับงานนี้ก็
อืม
ค่ะ
จะกลายเป็นว่า
อืม
คงจะหนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับ
โอเคโอเค
ค่ะ คุณชนะพันธ์อย่างเขตเคสภูเก็ตเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุแต่ครั้งนี้มันเป็นเป็นเหตุแบบลักษณะแบบนี้มันดูรุนแรงกว่าไหมคะ สร้างความสั่นสะเทือนมากกว่าไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ควรที่จะเรียกว่าเป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศความปลอดภัยสูงแต่ดันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ซึ่งใครก็ใครก็คาดเดาไม่ได้นะครับอันนี้ก็
ใช่ใช่ใช่
เป็นเหตุสุดวิสัยอีกแบบหนึ่ง
โอเค
ค่ะอืมี
ทีนี้ท นี้ก็ต้องบอกตรงนะว่าจะให้ความเห็นยังไงก็ก็ยังไม่ควรที่จะความเห็นในเชิง เอ่อเขาเรียกอะไรเชิงเชิงที่ที่จะฟันธงออกมาว่าควรจะเป็นยังไงต
โอเคโ
อนนี้
อืมต้อง
อเค
ก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือดูหน่วยงานเราก่อนว่าหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ดูก่อน
ครับ
ชี้แจงความจริงที่ปรากฏออกมาก่อนแล้วก็ทางรัฐบาลที่มีแสดงความจริงใจ
ครับ ครับ
ให้สร้างความรู้สึกดีๆกับคนจีนด้วยกันว่ามันมันเป็นเหตุ
ครับ ครับ
เฉพาะบุคคลที่สร้างความเสียหายไม่ใช่เกิดจากประชาชนคนไทยที่มีมีความไม่ดีต่อคนจีนนะฮะอันนี้เราก็ต้องแสดงออกมา
ครับ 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 คำถามสุดท้ายเลย ฟันธงเลย คุณชนะพันธ์ คุณชนะพันธ์คิดว่าเฉพาะหน้านะ เอาเฉพาะหน้าก่อนนะ
อืม
เฉพาะหน้า อยากให้รัฐบาลทำอะไรอย่างไร
ทำอะไร
เฉพาะหน้าเนี่ย
เฉพาะหน้านี้คือรีบชี้แจงความจริงให้ให้ชัดเจนจริงๆนะครับว่าเกิดอะไรให้เรียงตามเรียงตามลำดับออกมานะครับ
อืม
อืม
แล้วก็เยียวยาให้เต็มที่นะครับเกิดจากความเสียหายอย่างนี้
ค่ะ
สร้างความรู้สึกที่ดีให้กับเขาก่อนนะครับเกิดครอบครัวแสดงความจริงใจกับครอบครัวที่ได้รับความเสียหายอันนี้ผมว่าด้วยมนุษยธรรมมันก็สมควรที่จะทำเป็นอย่างยิ่งอยู่แล้วนะครับ
โอเค ครับครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องเข้าไปเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสีย ครอบครัวของนักธุรกิจชาวจีนที่เสียชีวิต อ้าว
ครับ
ถูกไหม อย่างแรกนะอะไรทำได้ก็ทำไปก่อน
ถูกต้องฮะ
ว่างั้นเถอะ อืม
ครับ แล้วก็การทำความจริงให้ปรากฏและการลงโทษผู้กระทำความผิด
อ่า
แบบไหน สามารถที่จะเปิดเผยได้
ค่ะ
ครับ
เข้าใจว่าผู้กระทำความผิดคือเยาวชนแต่เยาวชนลักษณะแบบนี้ก่อเหตุร้ายลักษณะแบบนี้ในที่สาธารณะอย่างนี้เราก็ไม่สมควรที่จะต้อง
ใช่
ต้องพูดทีนะครับก็ไม่ควรที่จะไปยืนอยู่ใน การปกปิดข้อมูลอะไรต่างๆเพื่อที่จะอยู่ใน อยู่ในระดับ
โอเค
ค่ะ
เยาวชนนะฮะมันควรที่จะเปิดเผยว่าเกิดอะไรขึ้น
โอเค
ค่ะ
นะครับพอปกป้องมากเกินไปเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าออก
ได้
ทางฝั่งไทยก็ปกป้องคนไทยผู้ผู้กระทำความผิดเอง
อ๋อ
โอ
ผมว่าสมควร
ค่ะ
เค
ที่จะที่จะเปิดเผยความจริงให้ชาวโลกได้รับทราบนะครับผู้กระ
ค่ะ
ครับ
ผู้กระทำความผิดควรจะได้รับโทษอย่างไรนะ
ครับ
ได้ค่ะข้อเสนอคุณชนะพันธ์นะคะค่ะ
โอเค ได้ครับ ขอบคุณมากครับคุณชนะพันธ์
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
คุณชนะพันธ์แก้วกล้าชัยวุฒิค่ะ อืม